สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงสำหรับชาวธาตุลม ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ คนโสดนะคะ เฉพาะคนโสดนะคะ ความสุขนะคะ ความสุขของการใช้ชีวิตโสดนะคะ จะอยู่ในรูปแบบใด เดี๋ยวมารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะสำหรับชาวธาตุลมคนโสด มีความสุขกับอะไรในช่วงตอนนี้นะคะ Judgment Eight of Wands The Fool นะคะ Eight of Cups Nine of Pentacles Queen of Swords Eight of Pentacles Eight of Wands King of Wands ใบสุดท้าย Seven of Pentacles หน้าไพ่โดยหลักนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ โฟกัสไปเรื่องของการทำงาน การทำงานแล้วก็ได้ในเรื่องของหลักทรัพย์ต่างๆเข้ามานะคะ ในช่วงตอนนี้ถือว่าคุณใช้ชีวิตโสดที่ที่คุ้มค่ามากนะคะ ใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์นะคะ ให้เกิดประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าในแบบฉบับของคนโสดสำหรับชาวธาตุลมเองนะคะ ราศีเมถุน ราศีตุล ราศีกุมนะคะ ในช่วงตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณดูอิสระคุณดูปลอดภัย คุณดูปลอดโปร่ง คุณดูโล่งสบาย อยากคิดอยากจะทำอะไรก็ทำ เหมือนคนหลุดพ้นจากพันธนาการหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ รู้สึกว่าสบายใจขึ้น ตัวเบาขึ้น แล้วก็โล่งขึ้น อยากทำอะไรก็ทำ อยากเที่ยว อยากกิน อยากใช้ชีวิตที่ไม่ต้อง ไม่ต้องแคร์คนอื่น ไม่ต้องถามคนอื่นนะคะ อะไรมากมายก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ด้วยตัวคุณเองที่ผ่านมาเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะนะคะ เริ่มต้นที่ดีที่มันมันเหมือนกับมันส่งพลังงานออกมาจากจากภายในใจของคุณเลยนะว่าคุณพร้อมพร้อมที่จะอยู่แบบโสด พร้อมที่จะอยู่แบบเนี้ย แล้วก็มีความสุขนะคะ มันเต็มไปด้วยพลังงานดีๆ แล้วก็ความสุขที่ที่มันออกมาจากข้างในที่คุณพร้อมที่จะมอบมอบให้กับคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ ทั้งตัวคุณเองด้วยนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ แล้วก็มันมีพลังงานบวกๆ ความรู้สึกดีๆที่มันออกมาจากใจ มันคือความสุข ความสุขล้วนๆนะคะ คุณมีความสุขปุ๊บ เพราะฉะนั้นคุณก็โฟกัสไปในเรื่องของการทำงาน ได้เริ่มต้นงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นงานมางานใหม่หรืองานเก่าก็ได้ แต่มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีเป็นการเริ่มต้นงานที่มั่นคง งานที่ชัดเจน คุณโฟกัสไปในเรื่องของการทำมาหากิน แล้วก็เรื่องการขยับขยายกิจการ บางคนอยากไปเที่ยวนะคะ ช่วงนี้พักผ่อนบ้าง The Fool หมายถึงชีวิตที่อิสระ การได้ไปเที่ยว การพักผ่อน การเดินทางตามที่หัวใจต้องการปรารถนานะคะ ไปเที่ยว ไปเที่ยวรอบโลกได้เลยนะคะ อิสระเสรีนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ อยากพัก อยากเหนื่อย อยากกิน ที่ไหนก็ ก็ตามสบาย ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ ปล่อย ปล่อยชีวิตไปตามสายลมไปตามหัวใจที่อยากจะไป มันก็คุ้มค่าสำหรับ ชาวธาตุลมที่โสดมาอย่างยาวนานไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่โสดมาอย่างยาวนานด้วยอาจจะเป็นคนที่เคยผ่านในเรื่องของ การมีชีวิตนะคะเป็นแบบพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะตอนนี้คุณเด็ดเดี่ยวนะคะเด็ดเดี่ยวมากแล้วก็ จะไปเที่ยวจะทำอะไรก็ทำรู้สึกว่าอิสระมากขึ้นนะคะอยู่ด้วย ได้ด้วยตัวคุณแล้วก็อยู่ด้วยความเข้าใจอยู่แบบมีคุณค่าในแบบฉบับของชาว ธาตุลมเองนะคะในช่วงตอนนี้แล้วก็ เป็นจังหวะที่ช่วงเนี้ยคุณมีเงินเก็บด้วยนะมีเงินเก็บหรือไม่ก็อาจจะได้ในเรื่องของทรัพย์นะคะทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมรดกอะไรก็ตามที่ที่มันที่มันดีต่อใจที่มันส่งผลตอบแทนมาให้กับคุณได้รับในช่วงตอนนี้นะคะสำหรับชาวธาตุลมแล้วถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับคุณมากๆเลย งานเข้ามาเยอะนะคะงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานด่วนงานที่สองงานที่สามในช่วงตอนนี้เปิดรับออเดอร์รัวๆเลยสำหรับคนที่ทำงานออนไลน์นะคะงานที่ต้องพบปะผู้คนช่วงนี้รู้สึกว่าค้าขายดีนะคะค้าขายดีแล้วมันเกิดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นด้วยงานเงินเข้ามาแบบรัวๆเข้ามาพร้อมกันสิ่งที่คุณมุ่งหวังที่อยากจะขยับขยายหรือว่างานต่างๆที่กำลังมองก่อร่างสร้างตัวขึ้นอยู่ช่วงนี้สามารถลุยได้ได้เต็มที่เพราะคุณจะประสบผลสำเร็จในการเริ่มต้นงานที่ดีแล้วก็ขยับขยายงานด้วยความมั่นคงนะคะจะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างแม้ว่าอุปสรรคปัญหาหรืออะไรก็ตามที่มัน เข้ามาคุณจะพิชิตมันได้ด้วยตัวคุณเองเป็นคนที่เก่งอดทนขยันเข้มแข็งนะคะอยู่ภายในหัวใจที่มันบอกว่าต้องสู้นะสำหรับชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่า เหมือนเหมือนต้นไม้อะค่อยๆปลูกค่อยๆรดน้ำพรวนดินแล้วก็ผลิดอกออกผลให้คุณได้เชยชมในช่วงตอนนี้รู้สึกว่าคุณมีความสุข คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทไปที่มันที่มันไม่ได้เสียเปล่าแต่มันเป็นความสุขที่มันย้อนกลับมาหาคุณด้วยความภาคภูมิใจนะคะด้วยความภาคภูมิใจที่ ที่คุณทำมันลงไปนะคะไม่ว่าจะเป็นงานก็ตามส่วนมากถ้าเป็นงานออนไลน์งานที่เกี่ยวกับพวกโลกโซเชียลตัวเนี้ยมันจะไปไวนะคะหรือไม่ก็คนที่ทำงานที่ใช้ในเรื่องของ ความสามารถพิเศษนะคะเป็นงานที่เฉพาะทางเป็นงานที่ต้องลุยๆเป็นงานที่แบบ มีไอเดียอะไรประมาณนี้นะคะช่วงนี้ไอเดียคุณจะบรรเจิดแล้วก็ มักจะมีความคิดสร้างสรรค์ริเริ่มต้นอะไรที่มันแปลกๆแหวกแนวตัวนั้นมันจะเป็นจุดขายของคุณสำหรับชาวธาตุลมแล้วนะคะในช่วงตอนนี้นะ ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้นะคะสำหรับชาวธาตุลม The Wheel เป็นโชคชะตานะกำหนดมาให้คุณได้นะคะ Two of Wands The Hangman The Wheel of Fortune มันคือโชคชะตา มันคือฟ้าลิขิตชีวิตคุณพลิกนะคะ ดีขึ้น ดีขึ้น การงานการเงินช่วงนี้ไหลเข้ามารัวๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็โอกาสช่วงนี้ให้ได้เต็มๆเลยสำหรับชาวธาตุลมแล้วนะคะ ขยับขยายกิจการมองถึงในอนาคตในร่วงหน้าเห็นไหมคะ เป็นการมอง เป็นการเฝ้ารอ เป็นการ เสาะแสวงหาอยู่ก็ได้สำหรับนักลงทุนต่างๆนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของความเครียดบ้างนะคะ ความเครียดความสับสนขึ้นบ้าง หรือไม่ก็บางครั้งก็อยากให้ระวังนะคะ ให้ระวังในเรื่องของ การถูกหลอกเล็กๆน้อยๆก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องลงมือด้วยด้วยตัวของคุณเอง สู้ด้วยตัวของคุณเองเท่านั้นแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็ให้กำลังใจตัวเอง เพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นบททดสอบ ถ้าคุณทำได้ ถ้าคุณผ่านมาได้ งานของคุณมันเข้ามาเงินมันก็จะตามมาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นต้องอดทนแล้วก็สู้ต่อไปนะคะสำหรับชาวธาตุลมในช่วงตอนนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไปในความสุขที่คุณมีในความสุขที่คุณต้องการปรารถนาที่อยากจะได้ในช่วงนี้สำหรับตัวคุณนะคะ โฟกัสให้เต็มที่และพยายาม active ตัวเองเดินหน้าต่อไปให้ทันนะคะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ